บริษัทไทยบ้านแจมจำกัด เสนอรายการ CEO Talk สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk วันนี้มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปตามชมกันค่ะ ช่วงเปิดโลก CEO
ของไทยจงแคล้วปวงภัย
ช่วง YO SHO GO
จะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงเวลาความสุข ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่คุณไม่ต้องแสวงหา โดยคุณโยและเฮียโช จะพาออกไปตะลุยชิมช็อปชิลในแบบที่คุณต้องประทับใจ และต้องพูดว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว
มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น. ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาถทาง FM 89.5 MHz
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส
แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ช่วงเปิดโลก CEO
สวัสดีปีใหม่แล้ว
เผลอแป๊บเดียวก็ครบปีแล้ว ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ น่ากลัวที่สุดนะฮะทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บไอ้โรคโควิดนี่ ผมก็ขออวยพร ให้ทุกท่าน จงมีความสุข ความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ด้วย นะครับสำหรับผู้ชายด้วยกันพรที่ดีที่สุดก็คือ ทำอะไรอย่าให้เมียจับได้ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
พักสักครู่ช่วงหน้ามาชมกันต่อค่ะ
เมื่อโควิดมาราคาจึงต้องลด C300 AMG Sport ลดราคาถึงคันละกว่า 400,000 บาท S-Class 560 ลดราคากว่า 1,500,000 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ เชิญเลยนะครับ ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 และที่รามอินทรา 02 509 8999 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ ดนตรีบำบัดขจัดความเครียด ดนตรีแจ๊สผสมผสานอาหารอีสาน หรืออิตาเลียนและอาหารฝรั่งเศส แค่ 500 บาทก็อิ่มได้แจ๊สบาร์บนหลังคาเบนซ์ทองหล่อ ทุกวันเสาร์เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน และทุกกลางวันวันอาทิตย์เซียนชอยท่าพระจันทร์เช็ควสันเช่า พระเครื่องที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ ก็ปีใหม่มาเนี่ยนะ
อืม
ปี 2564 ปีใหม่
ครับ
ผมก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงโปรดบันดาลให้ FC
ครับ
ของ CEO Talk ของโยธินเนี่ย
ครับ
ทุกท่านพ้นทุกข์ พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเสนียดจังไรพ้นเวรพ้นกรรม
อืม
มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดปีและตลอดไป
ครับ
สุดท้ายก็เติมอีกนิดนึงเหมือนกับตอนขึ้นต้นก็คือ อยู่ ให้รอดพ้นจากความอยากและความไม่อยาก
อืม
เพราะไอ้ตัวอยากกับตัวไม่อยากนี่มันตัวสร้างกรรมให้เราทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เพื่อสนองความอยาก แล้วก็ผลักไสความไม่อยาก พอเราสร้างกรรมมันก็มีกรรมดีกรรมไม่ดีแล้วเราก็มานั่งรับกรรมกันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
นะครับปีใหม่นี้ขอให้พ้นทุกอย่าง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับ สาธุนะพี่วสันต์ครับ
อวยพรเป็นพระเลยนะ <coughs> ตัวเองก็ยังทำไม่ค่อยจะได้แต่ก็พยายามทำอยู่
ครับ
ช่วงหน้าพบกับช่วงโยชโก
ส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทย สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอน ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน call center ไปรษณีย์ 1545
ดนตรีบำบัดขจัดความเครียด ดนตรีแจ๊สผสมผสานอาหารอีสาน หรืออิตาเลียนและอาหารฝรั่งเศส แค่ 500 บาทก็อิ่มได้แจ๊สบาร์บนหลังคาเบนซ์ทองหล่อ ทุกวันเสาร์เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน และทุกกลางวันวันอาทิตย์เซียนฉ่อยท่าพระจันทร์เช็ควสันต์เช่า พระเครื่องที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ เมื่อโควิดมาราคาจึงต้องลด C300 AMG Sport ลดราคาถึงคันละกว่า 400,000 บาท S-Class 560 ลดราคากว่า 1,500,000 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ เชิญเลยนะครับ ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 และที่รามอินทรา 02 509 8999 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ขอเชิญพบกับช่วงโยโชโก
โยโชโก
และวันนี้ในช่วงโยโชโก จะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงเวลาความสุข ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่คุณไม่ต้องแสวงหา โดยคุณโยและเฮียโช จะพาออกไปตะลุยชิมช็อปชิลในแบบที่คุณต้องประทับใจ และต้องพูดว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว
ช่วงโยโชโก สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะช่วงโยโชโกนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในตรอกเล็กๆนะฮะ ความกว้างไม่ถึง2เมตรนะฮะแล้วก็ข้างหน้าผมเป็นถนนหลวงข้างหลังคือวัดพระพิเรนที่นี่เขามีก๋วยจั๊บเจ้าเก่านะฮะเปิดมา60 ปี ก๋วยจั๊บเจ๊เกียงฮะที่นี่ดังจริงๆนะเจ้าสัวอย่างคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะฮะแนะนำให้มาถ่ายที่นี่แนะนำให้มากินที่นี่แล้วก็แนะนำให้มาชี้เป้าที่นี่มาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะสั่งมากินนะฮะเจ๊เกียงอยู่ข้างหลังนะเจ๊เกียงครับขอ เป็นก๋วยจั๊บไม่ปอดแล้วกันนะทุกอย่างน้ำท่วมนะครับ เอาละครับสั่งไว้แล้วนะฮะเขาจะมีลีลาก็คือน้ำท่วมน้ำท่วมคือน้ำเยอะที่นี่เครื่องในสะอาดแล้วก็ไส้ทำเองเป็นไส้หมูแท้ๆแล้วบางแล้วที่นี่ขึ้นชื่อนะฮะเรื่องของเครื่องในวัตถุดิบคัดสรรมาเป็นอย่างดี เป็นรุ่นที่3แล้วนะครับรายละเอียดหลังจากนี้ได้กินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ๊เกียงกัน
ได้แล้วค่ะ ไม่ปอดน้ำท่วมค่ะ
อ้าวมาแล้วครับเชิญครับเจ๊เกียงเชิญนั่งเลย
ค่ะ
เชิญนั่งเลยเจ๊เกียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ๊เกียงนะฮะตัวจริงเสียงจริงเป็นเจ้าของก๋วยจั๊บ เจ๊เกียงเปิดมา60 ปีเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ค่ะ รุ่นที่3 ค่ะ
รุ่นที่ 3 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมาถ่ายไปแล้วนะฮะแต่ว่าคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองนะฮะที่อยู่ที่ชุมชนบุรีรมย์
ค่ะ
4ด้านหลังเราเนี่ยนะฮะแนะนำว่าเฮ้ยต้องชี้เป้าให้คนทั่วๆไปมากินของอร่อยที่นี่แล้วราคาไม่แพง
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนี่นะครับคุณผู้ชมครับผมเคยกินไปแล้วล่ะแต่ต้องบอกว่าอร่อยมากเลย นี่ฮะอย่างที่เห็นนะฮะหมูกรอบ มันน้อยเครื่องในสะอาดแล้วก็ไส้ทำเอง นี่นะฮะทำเองโดยที่ไม่ได้ใช้ไส้วิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เป็นไส้หมูแท้ราคาก็ถูกคุณภาพก็ดีรสชาติก็ถูกปาก
ค่ะ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาท
ธรรมดา50พิเศษ60
60 บาทนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดเจ๊เกียงผมถามหน่อยตอนนี้คนที่มากินเราเนี่ยลูกค้าประจำเยอะไหมลูกค้ารายใหม่เยอะไหม
ลูกค้าประจำเยอะ แล้วตอนนี้ก็จะมี LINE MAN เข้ามาด้วย ก็จะมี
อ๋อเป็นช่องทางที่เพิ่มขึ้นมา
จ้ะ
ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ก็พอได้อยู่ตามเศรษฐกิจอะเนาะ
นะครับทีนี้จำได้อย่างหนึ่งครั้งที่แล้วที่เราคุยกันไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจ๊เกียงรับออกงานด้วย
ค่ะ
นะครับใครที่จะสะดวกมากินวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หยุด
หยุดค่ะขายจันทร์ถึงเสาร์
อ๋อวันเสาร์ ขายจันทร์ถึงเสาร์เวลา 11 โมง
11 โมงแล้วก็ไม่เกิน3
ถึง
โมงค่ะ
ไม่เกิน3 โมงก็หมดผมถามหน่อย
ค่ะ ค่ะ
หลักการในการที่จะทำก๋วยจั๊บให้อร่อยคุณภาพดีเนี่ยมาจากอะไรครับ
ใส่ใจคุณภาพ ก็อา พ่ออาป้าสอนมาว่าต้องอย่างนี้เราก็ทำตามจ้า
วัตถุดิบก็ต้องดี
เราก็ทำตามที่เขาสอนกันรุ่นต่อรุ่นนะคะ
ครับ
พี่คนนี้เขาเต้าหู้อย่างเดียวทำให้หน่อย
นะคุยกันอยู่ในธรรมชาติเลยนะฮะเต้าหู้อย่างเดียวจำลูกค้าได้ด้วย
เต้าหู้อย่างเดียวนั่งเลยค่ะ นั่งค่ะนั่งได้ค่ะจับเลี้ยงขวดหนึ่งจ้า
จำได้หมดเลยลูกค้ากินอะไรจำได้หมด
จ้าจับได้แต่ต้องใส่ใจลูกค้าว่าเขาทานอะไรอะไรอย่างนี้
ครับ รุ่นแรกเป็นใครรุ่นเหล่ากงเหล่าม่า
อากงอากงเฉยๆเขาหาบแล้วก็อยู่ตรงซีเสียนเย็บเป้าตรงเสือป่าค่ะ
สมัยนั้นเขาขายยังไงครับหาบขาย หนังสือพิมพ์
ค่ะแล้วก็หาบไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ส่วนรุ่นอาป้านี่ก็ยังไม่ได้มาปักหลักตรงนี้ตอนแรกก็หาบไปจนถึงโบสถ์พราหมณ์ เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงหลังโรงพยาบาลกลางอะค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ก็หาไป
ก็เลยไปหน่อยเดียว
แล้วป้าก็มาได้ที่ตรงนี้ปี02
หลังจากรุ่นป้า ทำไมถึงได้ที่ตรงนี้ครับ
สมัยก่อนมีคนขายเฉาก๊วยตรงนี้เขาบอกว่า
อืม
ว่าจอดตรงนี้แล้วจอดไปจอดมาเลยประจำเลย
เมื่อก่อนเป็นรถเข็นเหรอฮะ
ไม่มีเป็นหาบไม้ใหญ่ๆสมัยก่อนเขาไม่มีรถไม่มีอะไรหาบ
เป็นหาบเลย อ๋อ ครับ
ก็ปี02ก็ได้ขายตรงนี้
อ่า
แล้วพอดีตอนนั้นปี27เราจบม.6 แล้วพอดีพ่อป่วยเป็นอัมพฤกษ์เราก็เลย
อืม
จบม.6 เอ็นไม่ติดกันเลยมาขาย
เอ็นไม่ติดก็เลยมาขาย
ก็ตั้งแต่ปี27จนปีนี้ก็30กว่าปี
30 กว่าปีแต่ถ้านับตั้งแต่รุ่นแรกก็60 ปี
ค่ะถ้าถึงเฉพาะในซอยเนี่ย60ปีแต่ก่อนหน้านั้นก็นานแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่ากี่สิบปีเนาะเพราะปู่เราก็เป็นร้อยอายุเป็นร้อยร้อยกว่า
ครับ อืม อืม อืม
เนาะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของอาชีพขายอาหารหรือของกินเนี่ยเราเรียนจบม.6 จริงๆตอนนั้นตั้งเป้าอยากจะเอ็นเข้าอะไร
ค่ะ ค่ะ เอ็น
อยากเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาโรงเรียนเบญจมาราชาลัยเนี่ย
อ๋อตรงนี้เอง
จบม.6 มาก็จะไปเอ็นศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ไม่ได้
ท่าพระจันทร์เนี่ยนะครับ
ไม่ได้ตอนนั้นมันมีเลือกให้เลือก5คณะไม่ได้แบบอย่างนี้ไม่มีแบบนี้
อืม อืม
ก็ไม่ได้พอดีก็ไปสมัครที่ รามคำแหง พอดีพ่อป่วยก็เลยไม่เรียนแล้ว
ไม่เรียนแล้วดูแลพ่อด้วยดูแลอาชีพด้วย
ก็ถามเขาตอนเขาอยู่โรงพยาบาลค่ะเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็กะตอนนั้นแม่ยังอยู่แล้วก็มีพี่มีน้องก็ช่วยกัน
เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วไหมครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยเหรอ
แต่คือเป็นอาชีพเราเราต้องใจรัก
อ๋อ แต่เริ่มต้นตั้งแต่เป็นผู้ช่วยพ่อเป็นลูกมือ
ก็ต้องใจรักทำตามที่เขาบอกแหละก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยหมูสามชั้นต้องแต่งก่อนนะต้อง
อืม
คัดหมูใส่
เครื่องในก็ต้องสะอาด
จะต้องล้างให้สะอาดไม่งั้น
ที่สำคัญไส้ที่เขาทำเองด้วย
ใช่ต้องขูด
นี่ฮะ ต้องขูด
จนเหลือเอ็นใสๆแล้วก็มากรอกหมูสับกับไข่ลงไป
แล้วบางด้วย
ครับ
อืม
ออกมาก็เป็นแบบนี้
ครับ คิดยังไงครับตอนนั้นที่พอเราตัดสินใจที่จะมาทำอาชีพต่อจาก
ก็มีน้อง6คน
พ่อ มีน้อง6 คน อืม
ต้องเรียนหนังสือหมดเลย
อืมเราเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่2
คนที่สอง
ค่ะก็ส่งน้องเรียนจบก็มีน้องสาวจบธรรมศาสตร์จบศิลปากรจบนู่นก็จบมหาลัย 3-4 คน
อืม
ก็ภูมิใจ
อืม
อาชีพนี้
ครับ
ที่พ่อให้นี่แหละมรดก
จริงๆแล้วสูตรสำเร็จของการค้าขายโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย
ค่ะ
ในใจนี้เราคิดยังไงบ้าง
ต้อง ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม ซื่อสัตย์กับลูกค้า
แต่ต้องทำให้ได้คุณภาพเหมือนเดิมไม่แบบว่า
คุณภาพเหมือนเดิม
คือถ้าเราทำปริมาณเนี้ยถ้าวันนี้ขายดีไม่ใช่ว่าอุ้ย อยากขายก็ใส่น้อยลงหรือใส่อะไรคือต้องใส่อย่างเงี้ยหมดก็คือหมดหมดก็คือเก็บไม่มีการเติมน้ำน้ำซุปนี่คือผลิตเป็นหม้อเดียวหมดก็คือเก็บ
อืม อืม อืม
ก็คือเป็นแบบนี้เราต้องรักษาคุณภาพอย่าไปนี่แล้วเราก็จะมีงานออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้า
ครับ แต่ตอนนี้ยังออกงานยังต้องหยุดร้านอยู่ไหมครับ
เป็น ไม่หยุดค่ะก็จะให้
ยังไงก็ขายทุกวันจันทร์ถึงเสาร์
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวันๆหนึ่งเจ๊เกียงขายเนี่ย รายได้ดีแค่ไหน
ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้แต่สมัยก่อนรายได้ดีส่งเด็กส่งอะไรเรียนหนังสือเนาะแต่ตอนนี้ก็ตามเหมือนกันน่ะ
อืม ตามสภาพ
ค่ะแต่เราก็โชคดีว่ามีลูกค้าประจำเข้ามา
เจ๊เกียงครับบางคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการแล้วเขามีความรู้สึกท้อแท้ในอาชีพบางทีก็บอกค้าขายไม่ได้ขายของไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรจะให้กำลังใจเขาไหมครับ
ต้องอดทนอย่างแรกเลยต้องใจรัก รักในอาชีพถ้าเรารักในอาชีพว่าจะทำให้ดีมันต้องดีที่สุด
อนาคตเรายังจะทำตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรือส่งต่อให้ลูกไหมครับ
ลูกตอนนี้อายุ12 ขวบ
มีกี่คน
<laughs> คนเดียว
คนเดียวรู้สึกจะลูกชายด้วย
ค่ะลูกชายค่ะก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้เขาทำนู่นทำนี่พยายามให้ช่วย
อืม อืม
นะคะ
ก็อย่างน้อยเป็นลูกมือ
ค่ะ
เป็นเปรียบเสมือนรุ่นสองที่เคยถ่ายทอดให้เรารู้
ค่ะ
อืม
ก็ต้องใจรัก
อืม
สรุปนี่ต้องมาจากใจก่อน
อืม
รักในอาชีพมันก็จะเจริญ
ช่วงท้ายอยากจะให้เจ๊เกียงฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากจะมากินจริงๆมาได้หลายทางแต่ทางที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ เข้าวัดพระพิเรนเลยค่ะ
วัดพระพิเรนนะฮะ
ค่ะแล้ว
แล้วผมจะบอกทริคให้
ค่ะ
อันนี้ฝากนะฮะ ถ้าเลี้ยวเข้ามาในวัด แล้วเด็กรับรถถามว่า ไปไหนบอกนะฮะ
มาร้านก๋วยจั๊บ
มากินก๋วยจั๊บเจ๊เกียงรับรองครับต่อให้ที่จอดรถเต็มเด็กเขาก็หาให้จริงไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์ไหน
081-834-5615 ค่ะ
ก็ไม่สะดวกยังไงสั่งทาง
ค่ะ
LINE MAN ก็ได้
ค่ะ
ขายดีกว่าเดิมไหมครับพวกนี้ช่องทางเพิ่มเติม
โอเคอะค่ะ
เอาละครับขอบคุณนะครับเจ๊เกียง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทยสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอนส่งของมั่นใจตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน call center ไปรษณีย์1545